นี่ค่ะ อะไรคะ คิดว่าดาอยากจะมอมคุณเหรอ ดาไม่โง่อย่างนั้นหรอกค่ะ
เขามัวแต่ระวังว่าจะโดนมอมเหล้า
ไม่เชื่อ งั้นเดี๋ยวดาดื่มให้ดูค่ะ
แต่หารู้ไม่ว่ามันมีสิ่งอื่นที่มอมเขาได้เช่นกัน ยาที่ทำให้ผู้สูดดมเคลิบเคลิ้ม
เป็นอะไรคะ
มึนเมา
ตัวร้อนเหรอ
มีความต้องการทางเพศอย่างรุนแรง ใช่ค่ะ ฉันพูดว่าสูดดม
ร้อนเหรอคะ งั้น
เพราะผู้หญิงคนนี้ฉลาดกว่าที่คิด
ไปเล่นน้ำกับดาดีกว่าค่ะ
นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาพยายามควบคุมร่างกายตัวเองออกคำสั่งกับมัน แต่มันก็ไม่เป็นไปตามที่สั่ง หรือว่าเขาไม่ควรจะฝืนแล้วปล่อยมันไปจะง่ายกว่า แต่ยังไงซะ เขาก็เป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอดสูงอยู่ดี
ไอ้บ้านี่แกจะไปไหน กลับมานี่นะ ฉันบอกให้แกกลับมานี่ กลับมานี่ จะไปไหน ฉันปิดที่นี่ไปหมดละ